สวัสดีครับพี่น้อง ชาว YouTube พี่น้องเกษตรกร ทุกท่านนะครับ วันนี้จะแชร์ความรู้ นะครับการแก้ไขเครื่องยนต์ดีเซล นะครับสูบเดียวนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ การถอดเช็คหัวฉีดนะครับ จะแนะนำนะครับตัวนี้เป็น ท่อส่งน้ำมันแรงดันสูงนะครับท่อส่งแรงดันแรงแรงดันสูง ส่งน้ำมันจาก ปั๊มนะครับตัวนี้เป็นปั๊มนะครับ ปั๊มดีเซลนะครับ ส่งวิ่งเข้ามา เข้าหัวฉีดนะครับหัวฉีดทำหน้าที่ฉีดเข้ากระบอกสูบนะครับ นี้การถอดหัวฉีดนะครับ เราจะใช้ คีมล็อกนะครับหนึ่งตัวนะครับ คีบไว้ที่น็อต นะครับน็อตด้านหัวฉีดนะครับคีบ นะครับแล้วก็อีกอัน ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับ นะครับคลายออกนะครับ ตัวนี้ก็จับนะครับนี่ผมถ่ายมือเดียวนะครับสาธิตให้ดูนะครับหนึ่งมือซ้ายก็จับคีมล็อกมือขวาก็คลายน็อตนะครับ คลายหัวฉีดออกใช้ประแจ เบอร์สิบเจ็ดนะครับประแจปากใต้เบอร์สิบเจ็ด คลายออกครับ นะครับ แล้วก็จะออกนะครับ เราก็จะเหลือในส่วนของ ชุดหัวฉีดนะครับ การถอดหัวฉีดแล้วก็ถอดสายสายส่งน้ำมันย้อนกลับนะครับ อันนี้สายน้ำมันย้อนกลับนะครับถอดออกนะครับใช้ไขควง นะครับ ถอดออกจาก ช่องส่งน้ำมันไหลกลับ เข้าถังโซล่านะครับถังน้ำมัน ครับอันนี้เราจะใช้ประแจบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ คลายสองตัวนะครับ นี่นะครับประแจบล็อก กล้องไม่ซูมนะเบอร์สิบสี่ครับ หรือสับช่างก็สิบสี่มิลลิเมตรนะครับสิบสี่มิล นะครับ ก็คลายออกนะครับ อันนี้ผม คลายเรียบร้อยนะครับสาธิตให้ดู ถ้าคลายไม่ออกก็ใช้ แรงค้อนนะครับเคาะที่ ปลายนะครับ ปลายนิดนึงนะครับ นี้เราก็ คลายออกนะครับ ครับก็จะมี น็อตตัวเมียกับแหวนนะครับเก็บไว้ให้ดีนะครับ เอาแหวนออกมาด้วยนะครับ นะครับ ในส่วนนี้นะครับเราจะใช้ หาอุปกรณ์งัดออกนะครับผมจะไปใช้ยางเหล็กงัดยางหรือ เหล็กงัดยางนะครับ งัดออกมานะครับ นี่ครับ งัดด้านล่างนะครับมันจะมี ช่วงต่อนะงัด นะครับงัดเสร็จ เราก็จะได้ หัวฉีดนะครับ ออกมานะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับชุด ส่วนชุดการตรวจเช็คชุดหัวฉีดเราก็ต้องถอดอีกนะครับ ใช้ประแจนะครับจับตัวนี้นะครับ แล้วก็คลายออกนะครับ คลายตัวนี้ออก นะครับก็จะมีชุดสปริง หัวฉีด หัวฉีดเราหัวฉีดลิก นะครับชุดสปริงแหวนรองด้านใน นะครับ เป็นชุดถอดซ่อมนะครับ นี่นะครับเราก็เก็บ ไว้ในถาดนะครับ การถอดทุกครั้งเราก็ต้องมีถาดนะครับภาชนะถาดรองรับนะครับ สำหรับพี่น้อง ที่เป็นเกษตรกรนะครับ เป็นความรู้นะครับไว้ใช้แก้ไขตัวเองนะครับ ระบบ ส่งน้ำมันก็มีแค่หัวฉีดนะครับกับปั๊มนะครับ อันนี้ถ้าผมมีเวลาผมจะรีวิว นะครับการถอดเช็ค ปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มน้ำมันตัวนี้ก็จะรับส่งน้ำมันจากถังนะครับถังน้ำมัน ไหลเข้าปั๊มปั๊มแรงดันสูง ส่งเข้าที่หัวฉีด หัวราวลิ้นส่งน้ำมันเข้าสาย เข้าท่อแรงดันสูงเข้าหัวฉีดหัวฉีดเข้ากระบอกสูบนะครับ จุดติดสูบอัดระเบิด คายนะครับ อันนี้ผมจะถอดซ่อมชุดสปริงนะครับฝาสูบนะครับ เดี๋ยวฝากกดติดตามนะครับอันนี้ผมจะ นำเสนอเป็นคลิป สั้นๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับเป็นความรู้ ให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ครับ